สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูโรงเรียนบ้านหมอผุดทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อ อาได้สอนวิธีการใช้งานนะคะของ การใช้โปรแกรมปพหกและปพห้านะคะ ซึ่งปพห้านะคะจะเป็นในรูปแบบของปพรายวิชานะคะ ส่วนปพหกจะสำหรับคุณครูประจำชั้นนะคะ ในการรายงานผลนักเรียนเป็นรายบุคคลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานของตัวปพห้ากันนะคะ เริ่มจากปพห้าก่อน ขั้นแรกคุณครูก็จะได้รับตัวโปรแกรมนะคะ เป็น ลักษณะโฟลเดอร์แบบนี้นะคะ ถ้าดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ด้วยกัน สองไฟล์นะคะ ประกอบด้วยไฟล์ปพห้าและไฟล์ปพหกนะคะ เพื่อให้มองเห็นภาพชัดนะคะ ทั้งสองไฟล์นะคะ เดี๋ยว จะมีการสอนเริ่มจากตัวปพห้านะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะ ตัว Visual บวกกับ Excel เป็นหลักนะคะ ในที่นี้ขอกลับไปสู่หน้าหลักก่อนนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีปุ่มกลับหน้าหลักอยู่ทางด้านซ้ายมือด้านบนนะคะ ไม่ว่าคุณครูจะ กดเลื่อนไปที่หน้าใดๆนะคะ คุณครูก็จะมีทางด้านซ้ายเป็นกลับหน้าหลักนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันส่วนแรกนะคะ ในส่วนแรกนะคะ เป็นหน้าจอของ อ่าการเป็นข้อมูลในส่วนข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษานะคะ รวมถึง ข้อมูลรายวิชานะคะ ข้อมูลชั้นเรียน ในส่วนของตัวโปรแกรมนะคะ ทางงานวิชาการได้ปรับรูปแบบของตัวหลักสูตรนะคะ รวมถึงเกณฑ์การวัดผลประเมินผล ทุกอย่างนะคะ ให้ ถูกต้องในบริบทของหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มจากข้อมูลพื้นฐานนะคะ ข้อมูลพื้นฐานถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ ไม่ต้องปรับในส่วนไหนนะคะ ต่อไปเป็นข้อมูลของรายวิชาค่ะ ในส่วนของข้อมูลรายวิชานะคะ คุณครูก็ใส่รหัส วิชาของคุณครูนะคะ พร้อมชื่อวิชา นะคะ ภาคการเรียนนะคะ ภาคการเรียน ปีการศึกษาค่ะ รวมถึงชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงของเอ่อรายวิชาที่คุณครูได้สอนกลุ่มสาระ นะคะ ในส่วนของวันที่อนุมัตินะคะ ของทุกๆปี จะ อยู่ในประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนานะคะ สองห้า ในส่วนของปีนี้ก็จะเป็น สองห้า หกห้า นะคะ ขึ้นอยู่กับในแต่ละปีนะคะว่าวันที่อนุมัติจบเป็นวันไหนนะคะ สัดส่วนการให้คะแนนค่ะ ถ้าเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ ก็สามารถใส่ เจ็ดสิบ สามสิบ ได้เลยนะคะ ในช่องนี้ค่ะ ในส่วนต่อมาก็เป็นข้อมูลชั้นเรียนค่ะ ระดับชั้นที่เราสอนในรายวิชานี้นะคะ สมมุติว่าเป็นระดับชั้นป สาม นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ คลิกลงปุ่มด้านล่างและเลือกได้เลยนะคะ มีให้เราเลือก ส่วนห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนนี่ก็คือสามารถกดพิมพ์ได้เลยนะคะ จะเป็นห้องหนึ่งห้องสองนะคะ ต่อมาเป็นส่วนของคุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วก็ตำแหน่งค่ะ หน้าแรกนะคะ หน้าหลักหน้าแรกก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเกณฑ์ประเมินผลทั้งหมดก็คือคุณครูไม่ต้องปรับแก้นะคะ เพราะว่าทางวิชาการได้ปรับให้เรียบร้อยแล้ว ในหน้าถัดมานะคะ เป็นข้อมูลของนักเรียนนะคะ เป็นข้อมูลของนักเรียน สังเกตว่าหัวด้านบนจะมีแจ้งนะคะว่าเป็นรายชื่อนักเรียนระดับชั้นไหนห้องไหนนะคะ อันนี้คุณครูสามารถนำชื่อนะคะจากฝ่ายทะเบียนนะคะที่ดำเนินการส่งให้สามารถ Copy วางในส่วนของเลขประจำตัวคำนำหน้าชื่อและสกุลนะคะ ในส่วนของเพศนะคะ เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะคะ ในส่วนของเพศคุณครูไม่ต้องคลิกปรับเปลี่ยนใดๆ เมื่อสมมุติว่าคุณครูพิมพ์เด็กชายไปด้านหน้านะคะ ทางโปรแกรมก็จะระบุเพศให้อัตโนมัติแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ อ่า กรณีที่มีนักเรียนย้ายหรือออกนะคะ คุณครูสามารถคลิกที่ช่องสถานะด้านหลังย้ายหรือออกได้นะคะ โอเคค่ะ อ่า ต่อมานะคะ ในส่วนของหน้าข้อมูลนักเรียนก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ ถัดไปนะคะเป็นส่วนของหน้าปก อ่า หน้าปกนี้นะคะ ก็คือเราจะปริ้นส่งในส่วนของงานวิชาการในภาคการเรียนที่สองนะคะ ก็จะระบุข้อมูลที่ได้รับมายังหน้าหลักนะคะ รวมถึงเกรดนะคะที่ได้กรอกลงไป อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ที่ที่ทางผู้จัดทำได้ใส่ตัวอย่างไว้ให้เราดูนะคะ ก็จะแสดงผลการเรียนคุณลักษณะการอ่านคิดวิเคราะห์รวมถึงสมรรถนะผู้เรียนนะคะ โดยมีการอนุมัตินะคะจากงานวิชาการ รองผู้อำนวยการหรือผู้อำนวยการนะคะ หน้าถัดมานะคะเป็นหน้าประกาศผล นะคะ หน้าประกาศผลเนี่ย จะเป็นการประกาศผล ของรายวิชานี้ นะคะ สมมุติว่าเด็กชายสุขสบาย สมชายสุขสบายนะคะ ภาคการเรียนที่หนึ่งนะคะ ในสัดส่วนของคะแนนนะคะ ภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สองนะคะ ทางงานวิชาการได้ปรับให้คุณครูนะคะ ในส่วนของเทอมละ ห้าสิบ คะแนน นะคะ เทอมละ ห้าสิบ คะแนน รวมคะแนนทั้งปีการศึกษา หนึ่งร้อย คะแนนเต็มนะคะ ผลการเรียนก็จะโชว์แบบนี้นะคะ คุณลักษณะผ่านไม่ผ่าน อันนี้จะมาจากข้อมูลที่กำลังจะพูดในในส่วนถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือคะแนนจะโชว์ประกาศผลให้ทั้งหมด ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ ก็เป็นส่วนของการ สรุปเวลาเรียนนะคะ สังเกตได้ว่าในในส่วนของชีทที่อยู่ด้านล่างนะคะ จะมีเวลาเรียนหนึ่งและเวลาเรียนสองนะคะ ในส่วนของเวลาเรียนหนึ่งก็คือ เวลาเรียนในภาคการเรียนที่หนึ่ง และเวลาเรียนในภาคการเรียนที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบนะคะ ในส่วนของ วิธีการทำเวลาเรียน ภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็สามารถใส่วันที่ไปได้เลย สมมุติว่าวันพุธ นะคะ วันที่สิบห้าคุณครูก็ใส่สิบห้าไปได้เลยค่ะ ใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ และ การที่จะเช็คให้นักเรียนมาเรียนนะคะ คุณครูสามารถ คลิกแล้วก็ Copy วางก็ได้ หรือถ้าคุณครูท่านใดไม่สะดวกนะคะ ให้คุณครูคลิกในช่องสี่เหลี่ยมมันก็จะมี ขาดลาป่วยนะคะ ขีด ขีดนี่คือเท่ากับเด็กมาเรียนนะคะ แล้วก็ใส่ไปนะคะในภาคการเรียนที่หนึ่ง ในส่วนของเวลาเรียนก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นภาคการเรียนที่สองค่ะ เมื่อคุณครูได้ใส่เวลาเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายคุณครูสามารถมาดูเวลาในการสรุปรวมทั้งหมดนะคะ สรุปเวลาเรียนในหน้าผลสรุปนะคะ กรณีนักเรียนย้ายนะคะ ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ เป็นส่วนของหน้าตาคะแนนนะคะ ในช่องที่เป็น ชีตนะคะ ชีตคะแนนหนึ่งก็คือหัวใจหลักของโปรแกรมปพห้านะคะ สังเกตได้ว่าชื่อก็จะ เด้งมาในหน้าของคะแนนหนึ่งให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดจะมีสองภาคการเรียนนะคะ ในนี้เป็นส่วนของภาคการเรียนที่หนึ่งและในส่วนนี้เป็นของส่วนภาคเรียนที่สองและ ถ้าเลื่อนไปอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ คะแนนรวมนะคะ ในภาคการเรียนที่หนึ่งที่สองรวมถึงผลการประเมินก็ตัดเป็นเกรดมาให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ เริ่มมาดูจากภาคการเรียนที่หนึ่งก่อนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูนะคะ ต้องอธิบายก่อนว่า ครั้งนี้นะคะ ทางวิชาการได้กำหนดให้ ภาคการเรียนละห้าสิบ คะแนนนะคะ ส่วนปีการศึกษา หนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณครูแต่ละวิชานะคะ ว่าสัดส่วนการเก็บคะแนนของคุณครูเป็นเช่นไรนะคะ รูปแบบมันก็จะคล้ายๆกับตัวปพห้านะคะ ในที่นี้ เดี๋ยวจะลองใส่คะแนนดูนะคะ เมื่อเราใส่คะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการรวมคะแนนในช่องของรวมคะแนนในช่องนี้นะคะ คะแนนสอบกลางปีนะคะ ในเทอมที่หนึ่งก็เต็มสิบห้าก็ใส่คะแนนไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีช่องในการรวมคะแนนภาคเรียนที่หนึ่งค่ะ ในส่วนนี้เช่นเดียวกันนะคะ ภาคการเรียนที่หนึ่งคือจบไปแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของภาคการเรียนที่สองค่ะ ภาคการเรียนที่สองก็เช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูจะกำหนด ให้ ในสัดส่วนเท่ากับเทอมหนึ่งหรือเปล่านะคะ แต่ละรายวิชานะคะ คุณครูจะทราบว่าต้องกำหนดสัดส่วนในการให้คะแนนเช่นไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนรวมเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นคะแนนการสอบปลายภาคเทอมสองนะคะ รวมคะแนนนะคะของภาคการเรียนที่สองและ เป็นการสรุปผลประเมินตลอดทั้งปีนะคะเทอมละห้าสิบ ห้าสิบนะคะ รวมคะแนนทั้งหมดสรุปคะแนนมาเป็น หนึ่งร้อยคะแนนนะคะ เต็มผลการประเมินก็จะออกมาเป็นเกรด นะคะ กรณีที่ อันนี้จะเป็นในส่วนของมัธยมนะคะ รมส ผหรือมผนะคะ นักเรียนที่ย้ายก็จะไม่มีเกรดออกให้นะคะ แล้วก็ระบุในช่องหมายเหตุว่าย้ายค่ะ ในส่วนของหน้าคะแนนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หน้าต่อไปนะคะ ในชีตต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวคุณลักษณะนะคะ คุณลักษณะนี้คุณครูก็ สามารถใส่ได้เลยนะคะ ในส่วนของคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ สามารถใส่คะแนนได้นะคะ ถ้าเกิดว่า มันจะมีเรทคะแนนให้นะคะ ห้าสิบผ่าน ร้อยละห้าสิบผ่านนะคะ ไม่ถึงร้อยละห้าสิบคือไม่ผ่าน ก็จะมีเลเวลคะแนนให้นะคะ ตามระดับคุณภาพ อันนี้เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะ อ่า สามสิบสามยังไม่ผ่านนะคะ อ่า สี่สิบสองไม่ผ่าน อ่า ลองดู โอเคค่ะ ห้าสิบผ่าน อ่า อันนี้ในส่วนของช่องคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ต่อมาในส่วนของการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนนะคะ การอ่านคิดวิเคราะห์เขียน คุณครูก็สามารถใส่หมายเลข อ่า สองสามหนึ่ง อ่า คะแนนเต็มห้านะคะ คุณครูขอโทษด้วยค่ะ อ่า คะแนนเต็มห้านะคะ คุณครูสามารถใส่คะแนน ลงไปได้นะคะ แล้วก็จะมีเรท สเกลของคะแนนอยู่ นะคะ ถ้าเป็น ยี่สิบห้า ร้อยละหนึ่งร้อยว่าไปนะคะ อ่า อ่านคิดวิเคราะห์หน้านี้เช่นเดียวกันค่ะ รวมห้านะคะ ได้ผ่าน ร้อยละห้าสิบผ่านนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของอ่านคิดวิเคราะห์ ต่อมานะคะ ในส่วนของสมรรถนะ สมรรถนะนะคะ คุณครูก็สามารถใส่คะแนนลงได้เลยนะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าชีตถัดไปจะเป็นแผนภูมินะคะ ของคะแนน จะมีแผนภูมิที่แสดงจำแนกตามระดับผลการเรียน ผลการประเมินคุณลักษณะนะคะ ในส่วนนี้ แต่ละวิชาคุณครูก็จะทราบเลยว่า ระดับชั้นนั้นนะคะ มีระดับผลการเรียนเช่นไรนะคะ ต่อมานะคะ เป็นตัวชี้วัด ตัวชี้วัดในส่วนนี้นะคะ ถ้ามีคำอธิบายรายวิชาก็ใส่นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร นะคะ ตัวชี้วัดสองนะคะ สังเกตว่าด้านหลังนะคะ จะมีเกณฑ์การประเมินคุณลักษณะอยู่ นะคะ ตามข้อข้อตามระดับชั้นนะคะ หน้าถัดไปเป็นคุณลักษณะการอ่านคิด นะ และ ถ้าเกิดว่าจากที่อธิบายวันนี้ให้ฟังแล้ว คุณครูยังไม่เข้าใจนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะศึกษาจากคู่มือเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนนี้ด้านหลังสุดก็จะมีคำอธิบายการจัดทำนะคะ ทั้งหมด นะคะ คุณครูสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้การวัดผลประเมินผล นะคะ การประเมินผลการเรียนนะคะ ทุกอย่างมีข้อมูลอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ ก็สรุปหลักๆแล้วนะคะ วันนี้ก็คือปพ ห้า นะคะ เมื่อ ภาคการเรียนที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็ส่งในรูปแบบไฟล์ แต่เมื่อครบหนึ่งปีการศึกษานะคะ สิ่งที่คุณครูจะต้องทำนะคะ ก็คือการปริ้นปริ้นนะคะ ปริ้นเอาข้อมูลมาเก็บไว้เป็นสารสนเทศ ของเอ่อวิชาการสารสนเทศของโรงเรียนนะคะ หลักๆก็คุณครูจะต้องปริ้นในส่วนของ หน้าปกนะคะ หน้าปกผลการประเมินนะคะ เมื่อสรุปแล้ว นะคะ ประกาศผลเวลาเรียน เวลาเรียนอาจจะใช้แค่หน้าสรุปการเรียนก็ได้นะคะ แล้วก็คะแนนนะคะ อันนี้คือ หัวใจหลักเลยนะคะ ที่จะต้อง print out ออกมา คุณลักษณะอ่านคิดสมรรถนะ แผนภูมินะคะ หลักๆก็จะมีแค่นี้ นะคะ ในส่วนของตัวปพ ห้าก็ ขอจบ การนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะคะ ในส่วนของต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปพ หกนะคะ